สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแอดจะมาขอแนะนำซีรีส์เรื่องใหม่นะคะเป็นซีรีส์วายเรื่องใหม่ที่จะออกอากาศทางช่องของ GMMTV นะคะทุกคนบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยสนุกมากๆเลยนะคะแค่เพื่อนครับเพื่อนเรื่องราวของเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะสนุกมากๆเลยนะคะแรกๆเหมือนอาจจะเป็นลักษณะของเสียงหัวเราะแต่หลังๆมาบอกเลยว่าบีบหัวใจมากคือกลางๆเรื่องนี้บีบหัวใจมากโดยเฉพาะกลางๆไปหาท้ายๆนะคะเป็นเรื่องราวสุดแสนจะสับสนของเพื่อนบ้านที่ไม่ลงรอยกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อจนกระทั่งมาถึงรุ่นลูกเรียกได้ว่าไม่มีทางที่จะดีกันได้เลยแต่มารุ่นลูกเนี่ยทั้งคู่ก็เหมือนจะไม่ได้เกลียดกันหรือว่าไม่ชอบกันเลยแต่ด้วยความที่ครอบครัวไม่ชอบกันมาตั้งแต่นานมากๆแล้วตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อด้วยความที่มีความเข้าใจอะไรบางอย่างที่มันมีเหตุการณ์นะคะต้องคอยดูว่าเหตุการณ์จะเป็นเหตุการณ์อะไรนะคะที่ทำให้รุ่นพ่อรุ่นแม่นั้นไม่ถูกกันเลยคือเกลียดกันมากๆเลยส่งผลให้ปลูกฝังให้ลูกทั้งสองคนนี้เกลียดกันมาตั้งแต่ตอนท้องเลยคือเกลียดเรียกได้ว่าเกลียดกันตั้งแต่ยังไม่ได้เห็นหน้ากันเลยพยายามที่จะบอกลูกพร่ำสอนลูกว่าจะต้องชนะฝั่งตรงข้ามให้ได้จะต้องเก่งกว่าจะต้องดีกว่าในทุกๆด้านเลยเพื่อที่จะแบบเหมือนชนะรู้สึกชนะแค่นั้นก็พอใจแล้วสำหรับพ่อแม่ ซึ่งลูกทั้งสองคนนี้ด้วยความที่จริงๆแล้วถึงแม้ว่าจะพยายามที่พ่อแม่จะเลี้ยงจะปลูกฝังให้ลูกเกลียดกันเท่าไหร่แต่ว่าสองคนนี้ทั้งพระเอกแล้วก็นายเอกก็ในใจลึกๆก็ไม่ได้เกลียดกันเลย ด้วยความที่ต้องเล่นละครตบตาทุกคนว่าไม่ชอบกันไม่ถูกกันแผนการต่างๆก็เลยเกิดขึ้นทั้งสองคนร่วมมือกันพร้อมความที่จะพยายามที่จะตบตาพ่อแม่แต่ว่ามีน้องสาวนั้นรู้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเลย คือจนเรื่องราวมันวุ่นวายสับสนกันไปหมดจากคนที่ไม่ควรจะเป็นเพื่อนกันสู่คนที่ไม่มีวันที่จะมาเป็นเพื่อนกันได้อีก ซึ่งในเรื่องนี้นะคะพัดน่ะเป็นพระเอกเรียนอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์เป็นคนขี้อ้อนแหละแต่ก็หัวร้อนขี้หึงขี้หงุดหงิดง่ายโดยเฉพาะเวลาที่มีใครมายุ่มย่ามกับปานน่ะจะมุทะลุชอบทำอะไรวู่วามแสดงอารมณ์ให้เห็นออกมาแบบชัดเจนมากเลยว่า คือชอบทำตามความต้องการของตัวเองอะ แต่ว่าปราณเนี่ยคือจะตรงกันข้ามกับพัดเลยนะปราณจะเรียนอยู่คณะสถาปัตย์นางจะเป็นคนนิ่งๆคือคนละขั้วกับพัดเลยแต่ก็ขี้บ่นแล้วเป็นประเภทที่แบบเก็บความรู้สึกไว้ในใจตัวเองแล้วก็ความต้องการของตัวเองนะเก็บไว้ในใจคนเดียวแล้วก็ถือเหตุผลเป็นหลัก เป็นคนที่มีความเป็นระเบียบมาก แล้วก็คือจนเกือบจะเสียพัดไปอ่ะด้วยความที่เขาเป็นคนที่ถือเหตุผลมากอ่ะจนเกือบจะเสียพัดไปเพราะว่าพัดเนี่ย คือต้องทำตามพ่อแม่คือทั้งสองคนพอพ่อกับแม่จับได้ว่า ด้วยความที่สองคนเนี้ยชอบกันมันเป็นไปไม่ได้พ่อกับแม่เกลียด เกลียดกันมากขนาดเนี้ยแล้วก็มีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้พ่อกับแม่เกลียดกันมากไม่สามารถที่จะมองหน้ากันได้แล้วลูกสองคนจะมารักกันมันเป็นไปได้ยังไงทั้งสองคนจะผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ยังไงยิ่งแบบโดนกีดกันมากๆเลยนะคือหลังๆอ่ะโดยเฉพาะช่วงกลางๆเรื่องอ่ะคือแบบ ฝั่งนึงอ่ะโดนพ่อหาผู้หญิงมาให้อ่ะเพื่อที่จะให้แต่งงานแล้วก็แยกทั้งสองคนนี้ออกจากกันไม่มีทางเลยที่จะปล่อยให้สองคนนี้รักกันคือโคตรเศร้าอ่ะจริงๆแต่เปิดเรื่องมาแรกๆนะคือแบบสนุกมากเลยลึกแรกๆอ่ะที่เถียงกันที่แบบที่ตอนที่ยังไม่ได้รักกันอ่ะแต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนเด็กๆอ่ะ ตอนที่พาน้องสาวของพัดอ่ะตกน้ำแต่พัดอ่ะนางกลัว คือนางไม่กล้าลงไปช่วยน้องแต่คนที่ลงไปช่วยอ่ะกลับเป็นปาน ปานอ่ะลงไปช่วยพา ทำให้พาไม่จมน้ำ พัดก็เลยเริ่มรู้สึกดีกับปานขึ้นเรื่อยๆแล้วพาเองก็ไม่ได้เกลียดหรือว่าโกรธอะไรปานเลย เด็ก3คนเนี้ยก็เลยโตขึ้นมาด้วยความที่ข้างในใจลึกๆไม่ได้เกลียดกันหรอกแต่ต้องแกล้งไงแซงตบตาพ่อแม่เพราะพ่อแม่นั้นเกลียดกันมากแล้วต้องการที่จะให้ลูกชิงดีชิงเด่นกันมาตลอดจนหลังๆมาพัดแล้วก็ปานน่ะไม่ว่าจะเรื่องเรียนเรื่องความรักเรื่องทุกอย่างเลยคือสาวต้องกรี๊ดมากกว่าต้องมีอะไรที่มันเด่นกว่าคนตรงกันข้ามให้ได้ หลังๆมาพยายามที่จะร่วมไม้ร่วมมือกันว่าเอ้ยงั้นโกหกพ่อกับแม่แล้วกันว่าเรื่องเนี้ยเราเสมอกันนะเรื่องเนี้ยเราผัดกันชนะแล้วกันให้มันเสมอกันอะให้ไม่ให้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะจะต้องแพ้ แล้วก็หลังๆมาพอย้ายไปอยู่ที่หอของมหาวิทยาลัยอ่ะพอขึ้นมหาลัยอ่ะแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่หอเนี่ยก็ห่างไกลพ่อกับแม่มากขึ้นสองคนเนี้ยก็เวลาที่จะมีเรื่องชกต่อยอะไรกันอย่างเงี้ย ก็จะทำเป็นเหมือนแบบเหมือนต่อยกันอ่ะก็จะจับคู่กันเองแล้วก็ต่อยกันคณะวิศวะกับคณะสถาปัตย์ก็จะไม่ถูกกันอยู่แล้วไง ก็จะต่อยกันอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วแซงต่อยเวลาเล่นกีฬาอย่างเงี้ยก็เหมือนจะปะทะกันแรงๆแต่ก็แซงส่งลูกบอลให้กันเนี่ยก็จะร่วมมือกันตลอดตบตาทั้งพ่อแม่ตบตาทั้งเพื่อนร่วมคณะตบตาทั้งแก๊งเนี่ย ก็จะทำแบบนี้มาตลอดแต่ทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ภายใต้สายตาของพาพาจะรู้ทุกอย่างเลยว่าพี่ของตัวเองอ่ะพัดเนี่ยกับปราณอ่ะจริงๆแล้วอ่ะก็ไม่ได้เกลียดกันเพราะพาเองก็เป็นมิตรไมตรีที่ดีกับปราณเหมือนกันแต่พอสองคนเนี้ยคือมันจะมีบุคคลที่3เข้ามาแหละที่ทำให้พัดอ่ะหลังๆมาคือหึงปราณหนักมาก หึงปานหนักมากจนถึงขั้นที่ว่าเอ้ยไม่ยอมให้ใครอ่ะเข้าใกล้พัดเลยเอ้ยเข้าใกล้ปานเลย ซึ่งเหตุการณ์อ่ะหลังๆมาคือมันบีบหัวใจมากเลยนะ โดยเฉพาะตอนที่พ่อกับแม่จับได้ว่าเฮ้ยคบกันเหรอแล้วพ่อกับแม่จับแยกออกจากกันอ่ะพอมาที่บ้านก็ยังปีนบ้านเข้าไปหากันแล้วสุดท้ายก็โดนจับได้จนคนนึงต้องถูกส่งไปเรียนที่ต่างประเทศ ส่วนอีกคนนึง พ่อกับแม่ ก็ต้องยื่นคำขาดแล้วก็ หาผู้หญิงมาให้เป็นคู่มั่นเพื่อแต่งงานเพื่อเหตุผลทางธุรกิจด้วยและเนี่ยแล้วสุดท้ายปมที่พ่อกับแม่เคยผิดใจกันมาก่อนมันก็ถูกคลี่คลายลงแล้วเหตุการณ์จะเป็นยังไงแล้วสุดท้ายฝั่งหนึ่งจะได้แต่งงานกับผู้หญิงหรือเปล่าความรักนี้จะจบลงยังไงก็ต้องคอยติดตามนะคะจะบอกว่าสนุกมากๆเลยแล้วแอดจะเอามาสปอยให้กับทุกคนได้ฟังนะคะทุกคนรับรองเลยว่าเราจะฟังไปพร้อมๆกันแล้วก็สนุกแน่ๆเลยรับรองเลยว่าใครที่ฟังแอดสปอยนะคะต้องอยากจะไปดูซีรีส์แน่ๆเลยแต่ซีรีส์ตอนนี้ยังไม่ on air นะคะแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เตรียมลงจอเร็วๆนี้ค่ะ ลงจอแน่นอนเพราะว่าเขาทำการถ่ายทำไปแล้วนะคะแล้วออก teaser ออกมาแล้วใครที่ ยังไม่เห็น teaser นะคะก็ลองไปดู teaser ได้นะคะพิมพ์ว่าแค่เพื่อนครับเพื่อนลงใน YouTube ก็เด้งขึ้นมาแล้วค่ะ teaser ก็สนุกมากๆเลยนะคะแต่จะบอกว่าในนิยายคือเศร้ามากแต่ GMMTV อ่ะคือแบบว่าแกงมากจะบอกว่านางแบบ ปรับบทเยอะมากแต่บอกเลย ต้องมาฟังแอสปอยค่ะแล้วจะอยากดูบางคนนะบอกว่าเฮ้ยไม่เคยคิดจะดูเรื่องนี้เลยแต่พอมาฟังแอสปอยแล้วรู้สึกอยากจะดูแล้วก็เข้าสู่วงการสาวกวายด้วยกันก็เยอะนะคะก็มาเป็นทีมเดียวกันนะคะทุกคนซึ่ง คือความลับเนี่ย จะบอกว่าคือระหว่างพัดกับปานเนี่ยคือเป็นศัตรูกันตั้งแต่จำความได้อะอย่างที่บอกเหม็นขี้หน้ากันมากเลยตั้งแต่รุ่นพ่อเนี่ยความบาดหมางถ่ายทอดลงผ่านสายเลือดเลยก็ว่าได้แต่ก็ตลกดีที่ต่างคนต่างไม่ได้ใกล้ไม่ได้ไกลกันมากอะอยู่บ้านก็ติดกันเรียนโรงเรียนเดียวกันมาตลอดเลยนะสองคนเนี้ยแถมยังสอบติดมหาลัยเดียวกันด้วยแต่แค่คนละคณะแค่นั้นเอง แล้วความลับของทั้งคู่จะถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนต่อพ่อแม่ต่อคนรอบข้างได้ยังไงแล้วเพื่อนน่ะพอรู้ความจริงว่าเอ้ยสองคนนี้คบกันแล้วที่ผ่านมาพวกมึงตบตากูตบตาพวกกู เวลาที่ยกพวกตีกันเวลาที่แข่งอะไรกัน พวกมึงสองคนไม่ได้ตีกันจริงๆมึงตบตาพวกกูอ่ะมึงบอกว่าพวกมึงเกลียดกันแต่จริงๆแล้วพวกมึงอ่ะไม่ได้เกลียดกันเฮ้ยทำแบบเนี้ยได้ยังไงแล้วเพื่อนจะรับได้หรือเปล่าแล้วสองคนเนี้ยจะลงเอยยังไงต้องคอยติดตามนะคะจะบอกว่าสนุกโคตรๆเลยค่ะและเป็นสิ่งที่สองคนเนี้ยเขาปกปิด ไว้สุดชีวิตเลย เพราะว่าเขากลัวมากกลัวเมื่อวันหนึ่งความลับเปิดเผย มันจะเป็นยังไง และความลับไม่มีในโลกแน่นอน สิ่งที่เขาสองคนอ่ะพยายามที่จะปิดทุกคนมาตลอดมันต้องถูกเปิดเผยขึ้นสักวันแล้วสิ่งที่เขากลัววันที่เขากลัวก็มาถึง เริ่มจากเพื่อนรู้ พ่อแม่รู้ ทุกคนรู้ เขาสองคนจะผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ยังไง ใครจะเป็นคนที่ยอมรับได้ก่อน แล้วถ้าเกิดเพื่อนไม่ยอมรับ แล้วเพื่อนเกลียดทำยังไงอะทำยังไงถึงจะชนะใจเพื่อนได้ โอเคค่ะทุกคนยังไงก็อย่าลืมติดตามนะคะ คอยติดตามนะคะ แล้วก็คอยติดตามแอดก่อน ใครที่อยากจะให้แอดสปอยไปล่วงหน้าก่อนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะทุกคน เอาละค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกัน episode หน้า หรือว่าอยากจะให้สปอยเรื่องไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ